แม่ แม่ว่าแมลงตัวนี้ตายยัง
อะไรคะ
แม่ว่าแมลงตัวนี้ตายยัง
วันนี้ว่างมาก
ฮะ
แมลงตายก็ให้แม่มาดู
ไม่ใช่แม่มาดูมันไม่ได้ตายมันแกล้งตายแม่
บ้าแล้ว
จริงดูดิ
ไม่อยากจะเชื่อ
ดูนะแม่
เดี๋ยวถ้าถ้ามันตายแล้วมาให้แม่ดูฉันโดนแน่
เดี๋ยวแม่แม่ดูนะ
หลอกให้แม่มาดูเนี่ย
ดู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 เดี๋ยวแม่ก็รู้ว่าหลอกหรือเปล่า
ก็มันตายแล้วเนี่ยมันนอนนิ่งเลยอะ
มันยังไม่ตาย
มองดูก็รู้เนี่ย เนี่ยตายนี่ไงทำไม
มันแกล้งตายจริงๆแม่เมื่อกี้นี้ฉันเห็นนะ
เห็นอะไร
มันลุกขึ้นมาเดินเลยนี่นี่เห็นไหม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 ลุกขึ้นมาเดินแล้วนี่
ฮะ ใช่เหรอ
นี่ไม่เห็นเลยเนี่ยดูดู
แล้วมันเมื่อกี้มันนอนได้ไง
ดูนะดูนะดูนะจิ้มตึ๊บตึ๊บ ตายแล้วแกล้งตายแล้ว
ฮะ
ดูดิ เห็นไหม เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาใหม่
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาใหม่
ใช่เหรอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูดิเดินต่อ
เฮ้ย จริงอ่ะ
ดูดิเห็นไหม
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย ดูดิ
ไหนเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ดูนะจิ้มหัวมันตึ๊บ ตึ๊บ
นะนะ
เอาละตายละแกล้งตายละตายละเออนอน
เออนี่ตายละตายจริง
อ่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็รอแล้วก็จะลุกขึ้นมาเดิน
เฮ้ยใครรู้มั้งนี่แมลงอะไรเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้แม่เห็นจริงนะ
นอนแองแมงแล้วก็ลุกขึ้นมาเดิน
อ่ะอ่ะเนี่ยพอเราคิด เนี่ยตอนนี้นอนนิ่งอันนี้ตายจริงไหมเนี่ย
ไม่เขี่ยเบามากเลยอ่ะก็งงเขี่ยนิดเดียว
อ๋ออ๋อเอาละเอาละเอาละ
ทึบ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 เนี่ย
นั่นไงกลางขาเอ้ย
มา
เฮ้ยใครรู้ว่านี่ตัวอะไรนี่แปลกๆนะดูหน้าตาก็แปลกๆดูดิ ดูดิเมื่อกี้แกล้งตายจริงๆนะแล้วก็ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาเดินต่อ
คือลุกขึ้นมาแบบงงๆ โอ้โหจริงๆเลยนะทุกคนเมื่อกี้เห็นกับตาเลยเนาะนอนนิ่งเลยนะแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินนะใครรู้บ้างว่านี่ตัวอะไรนะคอมเมนต์บอกทีนะ
อืม ใช่ อ่ะฮะ
โอ้โหพี่แชมป์นี่ก็สรรหาอะไรมาให้แม่ถ่ายก็ไม่รู้นะ
คือมันเป็นเรื่องบังเอิญแม่คือฉันจะบี้มันแค่แล้วทีนี้เผื่อไปโดนมันอ่ะ มันก็แกล้งตายอย่างเงี้ยฉันก็นึกว่ามันตายใช่ไหม
อ๋อ
แล้วสักพักหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมาเอออย่างเงี้ยเห็นไหมฉันก็งงไงฉันก็เลยเรียกแม่มาดูเนี่ยคือตัวอะไร
เออพี่แชมป์นี่ก็สรรหาอะไรมานะแปลกๆนะ
ดิ้นตื่นขึ้นมา
แปลกจริงตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
ใช่แกล้งตายอ่ะ
แมลงอะไรก็ไม่รู้นะ
แล้วแกล้งเหมือนมากเลยนะดูดิ
ไหนแกล้งตายดิ
แค่นี้แหละแม่ไปเถอะไม่มีอะไรแล้วจะเล่นเกมต่อ ไปไป
อะไรพามาดูอะไรก็ไม่รู้นะ
ไปแม่แค่นี้แหละไม่มีอะไร
แล้วเธอ เออ บ้านเรานี่ก็อะไร เอาพี่ชายแล้วไม่เอาไปปล่อยไงเนี่ย
เออเนาะเออเดี๋ยวเอาไปปล่อยดีกว่า ไป
ปล่อยอะไร
ทิบทิบทิบทีแรกว่าจะบี้ไม่บี้แล้วไปปล่อยดีกว่าไปมาขึ้นมา ขึ้นไหมเนี่ย
ถ้าเป็นบางคนก็บี้ตายไปเรียบร้อยแล้ว
เออ อ่ะฮะ อุ้ยเกาะดิอุ้ยเออตกใจเออตัวอะไรมีพิษไหมเนี่ย
หาอะไรแบบนี้เอาไป